หนังเปิดด้วยฉากโรงเรียนเวทมนต์ขนาดใหญ่ Endor College ถูกไฟไหม้กลางพายุรุนแรง หญิงสาวผมแดงคนหนึ่งกำลังหลบหนี พร้อมกับพืชประหลาดสีฟ้าที่เปล่งประกาย ดอกไม้แม่มด เธอหนีจากห้องทดลองที่ระเบิดเป็นเปลวไฟ แล้วหลบหายไปในทุ่งหญ้า Mary กับวันธรรมดาในชนบท Mary เด็กสาววัย สิบเอ็ด ปี ผมแดงยุ่งยุ่งๆย้ายมาอยู่กับคุณยายชาลอตในหมู่บ้านชนบทชื่อเรดแมโน เธอรู้สึกเบื่อหน่าย ทั้งไม่มีเพื่อน ไม่มีอะไรทำ และดูซุ่มซ่ามไปเสียหมด เธออยากเก่งกาจอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ก็ยังเป็นแค่เด็กตัวเล็กที่พลาดตลอดเวลาในสายตาตัวเอง Mary พบเด็กชายคนหนึ่งชื่อปีเตอร์ เจ้าของแมวสองตัวชื่อทิปและกิฟแมวทั้งสองตัวชอบวิ่งเล่นในป่าแห่งหมอก ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านบอกว่าแปลกประหลาดและห้ามเข้า เมื่อทิปหายตัวเข้าไปในป่า Mary จึงตามไป และพบดอกไม้ประหลาดเรืองแสง Fly by Night ดอกไม้ในตำนานที่บอกว่ามีพลังเวทมนต์ยิ่งใหญ่ เมื่อ Mary สัมผัสกับดอกไม้ มันปล่อยพลังเวทมนต์เข้าสู่ตัวเธอทำให้ไม้กวาดที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ ฟื้นคืนชีพ ไม้กวาดพาเธอบินขึ้นฟ้า พุ่งตรงไปยังสถานที่ลึกลับบนยอดเขา Endor College โรงเรียนสอนเวทมนต์สำหรับเหล่าพ่อมดแม่มด โลกใหม่ที่น่าตื่นตะลึง ที่ Endor College Mary ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นโดย มาดามมันบัน อาจารย์ใหญ่ผู้สง่างามแต่แฝงความเยือกเย็น ดรดี นักวิทยาศาสตร์ผู้ลุ่มหลงในเวทมนต์ชีวภาพ ทุกคนเข้าใจผิดคิดว่า Mary เป็นเด็กอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์เวทมนต์เหนือธรรมชาติ แต่จริงๆ แล้ว เธอแค่มีพลังชั่วคราวจากดอกไม้นั่นเท่านั้น ขณะที่เดินชมโรงเรียน Mary เห็นห้องทดลองลับ ซึ่งซ่อนสัตว์ทดลองประหลาด สัตว์พวกนั้นดูเหมือนถูกดัดแปลงทางเวทมนต์จนบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ เมื่อเธอพยายามหนีออกมา ปีเตอร์ก็ถูกจับตัวไปแทน เป็นวัตถุดิบทดลองรายต่อไป ด้วยความช่วยเหลือจากทิปและกิฟ Mary บุกกลับเข้าไปใน Endor College เธอพบว่าดอกไม้ Fly by Night ถูกใช้เป็นแหล่งพลังงานในการทำการทดลองโหดเหี้ยม เป้าหมายของมาดามมันบันและดรดี คือการสร้างสายพันธุ์เวทมนต์สมบูรณ์แบบ ปีเตอร์เกือบถูกเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาด Mary ใช้เศษสุดท้ายของดอกไม้วิเศษทำลายการสะกด และช่วยให้ปีเตอร์กลับมาเป็นมนุษย์ โรงเรียนเริ่มพังทลาย สัตว์ทดลองทั้งหลายหลุดออกมาในความวุ่นวาย ไม้กวาดนำ Mary และปีเตอร์หนีออกจาก Endor College ที่ลุกเป็นไฟอีกครั้ง ปิดฉากการผจญภัย หลังจากกลับถึงหมู่บ้าน Mary ตัดสินใจทิ้งไม้กวาด และบอกลาพลังเวทมนต์อย่างถาวร เธอไม่ต้องการเวทมนต์อีกแล้ว เพราะเธอได้ค้นพบว่าตัวเองในแบบที่เป็นอยู่ก็มีค่าและกล้าหาญพอ